เนี่ยผมกำลังจะไปโรงพักนี่คนที่มันร้องเรียนเรื่องเสาไฟฟ้าเรื่องอะไรผมก็ออกมาชนแล้ว นี่คือหนึ่งคน นะครับสอง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีรับสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ อี พี นี้ขอมาตอบกลับกับ เอฟ ซี สายปั่นหน่อยนะครับไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเขาจะไม่คิดอย่างนี้กับผมนะครับ นะครับถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนจริงๆเขาจะไม่คิดอย่างนี้กับผม นะครับวันนี้ผมก็จะมาตอบกลับนะกับพวกสายปั่น ทั้งหลายนะครับ กับ คอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามานะครับนะ เดี๋ยวผมจะอ่านอ่านให้ เอฟ ซี ฟังคอมเมนต์ว่าอะไร นะครับ คือคือ เดี๋ยวผมจะชี้แจงเลยนะครับนะ เนี่ยพวกนี้คือพวกเนี่ยพวกอวตารพวกเนี้ย ใช่เราก็แปลกใจ ไอไลน์ด่าลุงป้าเสียหายขนาดนี้ นาทีไม่มาโหชี้แจงด้วยเออเดี๋ยวจะชี้แจงนะเดี๋ยวชี้แจงนะครับ นาทีพูดเอาหล่อ ดูคนเดียวเราไม่โอเคกับคำพูดนาทีนะอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ชี้แจง ประเด็นนี้สักหน่อยหนึ่ง ไอ้พวกสายปั่นหรือพวกที่ ไม่รู้ส้นตีนอะไรแล้วออกมาพูดนะครับ ถ้ามึงเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนจริงมึงจะรู้ว่ากูเนี่ย ยืนสู้เคียงข้างลุงเคียงข้างป้ามานานแค่ไหน นะครับ ผมออกมาต่อสู้ กับอีอึ่งอ่างจนมีคดีกันทุกวันนี้ เนี่ยแล้ววันนี้ผมก็ไปโรงพักอีก ผมมานั่งฟาดไปนั่งฟาดมานะครับ เนี่ยผมกำลังจะไปโรงพักนี่คนที่มันร้องเรียนเรื่องเสาไฟฟ้าเรื่องอะไรผมก็ออกมาชนแล้ว นี่คือหนึ่งคน นะครับสอง ไอ้มานะขาว ผมก็ออกมาชนออกมาฟาด นะครับ อย่างนี้ผมไม่รักลุงรักป้าอีกเหรอ สาม ไอ้ผู้ก่อการร้ายที่มีเรื่องอยู่หน้าบ้านลุง นี่ผมยังไม่ออกมาออกมาปกป้องลุงอีกเหรอ สี่ มีเรื่องกับสื่อมีการฟ้องร้องกับสื่ออยู่ตอนนี้ นี่ผมยังไม่ออกมาปกป้องลุงอีกเหรอถ้าคุณเป็น เอฟ ซี ลุงป้าจริงคุณจะไม่พูดคำนี้กับผม นะครับ นี่ผมก็กำลังจะเดินทางไปโรงพักคุณคิดว่า มันน่าสนุกเหรอการที่เราเดินทางไปโรงพักบ่อยๆผมถามหน่อย ผมถามหน่อย และการฟ้องร้องมันต้องใช้เงินใช้ทอง มันน่าสนุกไหม แบบนี้ผมยังไม่สู้เคียงข้างลุงข้างป้าอีกเหรอ ถ้าคนนะครับ ถ้าคนนะครับ ถ้าเป็น FC ลุงป้าจริงแม่งจะไม่พูดคำนี้หรอก แต่พวกมึงสายปั่น ปั่นกูไม่ขึ้นหรอก นะครับ ทำไมผมไม่ออกมาตอบโต้ทำไมผมไม่ออกมาฟาด ก็คนอื่นเขาฟาดอยู่แล้ว เขาตอบโต้กันอยู่แล้วเขาสู้กันอยู่ ผมจะต้องเข้าไปเสือกทำไม แล้วทุกวันเนี่ยคดีผมก็เยอะ ไอ้พวกสายปั่นมึงมาช่วยกูไหมเล่า จริงว่า เขาฟ้องเรามาเนี่ยมันจะเข้าหรือไม่เข้าเราก็ต้องเสียเวลาไปต่อสู้กันในชั้นศาล แล้ววันนี้ผมก็จะไปไปไปที่ศาลอีก เราจะไปที่โรงพักอีก นะครับฝากถึงด้วยนะครับถ้าไม่รู้อะไรจริงนะครับอย่าพูด อย่าคอมเมนต์ คอมเมนต์สายปั่นแบบนี้นะครับมันฟังแล้วมันไม่โอเค เวลามีปัญหาพวกคุณมาช่วยไหมล่ะครับ นั่งจะคอมเมนต์คอมเมนต์ยุแยงคนนู้นยุแยงคนนี้ ให้คนนู้นคนนี้ออกมาทะเลาะกัน นี่เหรอ เป็น FC ลุงป้าจริงหรือเปล่ามึงผมดูแล้วสายปั่นนะครับ นะครับกูชนมาต้องนานแล้ว พวกมึงเพิ่งจะมาชนกันแล้วมาปากดีปากเก่งกัน กูสู้เพียงลำพังมาต้องนานแล้ว ถูกต้องไหมครับ แล้วกูก็ประกาศชัดเจนว่าตอนนี้เมียกูท้อง เมียกูขอกูไว้ ถ้าเมียกูไม่ขอแล้วบรรลัยบันเทิงกูบอกพวกมึงไว้ให้ อย่ามาทะลึ่งปั่นแบบนี้